สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีพฤษภนะคะ วันนี้เรามาเปิดไพ่ทำนายดวงนะ สิบสอง ราศี ตอนนี้ถึงคิวราศีพฤษภนะคะ ดูดวงการงานการเงินโชคลาภความรักนะคะ ก็จะเป็นไพ่ดวงโดยรวมนะคะ ให้รับเฉพาะพลังงานดีๆนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ฟังเป็นนิทานสนุกๆไปนะคะ อันดับแรกเรามาดูพื้นดวงก่อนนะคะ ว่าพลังงานพื้นดวงจะเป็นยังไงนะคะสำหรับคนราศีพฤษภในเดือนเมษายนนี้นะคะ โอ้ยใบแรกสวยมากเลยค่ะ ความมั่นคงไม่ว่าทางการงานหรือว่าครอบครัวนะนะมั่นคงมากสี่ไม้เท้าขึ้นมานะคะ ความมั่นคง อยู่กับคุณแล้วค่ะ เป็นตัวตนเลยนะคะ มีแรงบันดาลใจค่อนข้างจะสูง มี passion สูงในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็ครอบครัวมีความสุข มีความมั่นคงดีมากๆนะคะ นะ อาจจะมีการแข่งขันอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะ ในเรื่องของการงานนะคะ ของคุณราศีพฤษภอยู่ มีการแข่งขันสูงค่ะ ตอนนี้นะ คุณจะมี โชคมีลาภเข้ามาเนาะ มีเซอร์ไพรส์เข้ามานะคะ ความสุขความสมหวังรางวัลชีวิตนะ ช่วงนี้มีโชคนะ มีเซอร์ไพรส์เข้ามาค่ะ มีคนมามอบอะไรดีๆให้ ความรู้สึกดีๆนะ เด็กถือถ้วยนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อันนี้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เอาเดี๋ยวคอยดูพร้อมกันเลยเนาะ เราดูต่อต่อไปนะคะ การเงินก็ใช่ย่อยนะคะ King of Pentacles นะคะ นะ แต่ ที่แล้วมาเนี่ย ภายในอดีตของคุณที่คุณรับภาระงานค่อนข้างเยอะนะคะ ภารกิจเยอะมาก ภาระงานนะ จนคุณค่อนข้างจะเหนื่อยเลยทีเดียวนะคะ สิบไม้เท้านะคะ แบกงานมากๆเลยนะ ตอนนี้คุณค่อนข้างจะมีความ ทะเยอทะยานเนาะ อยากให้เป็นไปตามที่คิดนะคะ ความคิดของคุณนี่โลดแล่นไปข้างหน้ามากๆนะคะ นะ Page of Swords นะ มีความอยากได้ใคร่รู้ในบางอย่างนะคะ อาจจะมีการเดินทางนะคะ แต่ยังไม่ค่อยโฟลว์เท่าไหร่ในเรื่องของการเดินทางนะ The Chariot ลัคนาราศีกรกฎ นะ คุณเป็นคนมีญาณหยั่งรู้เนาะ สามารถเรียนรู้อะไรได้ง่ายๆนะ แล้วก็เรียนรู้ได้ดีด้วยนะ คุณเป็นคนค่อนข้างจะเก่งทีเดียวนะคะ เนาะ Page of Pentacles นะคะ มาทั้งเก้าไม้สิบไม้เลยนะ ภาระงานเยอะมากๆนะคะ คุณเนี่ยนะคะ ใบปิดจบคือ <laughs> คุณต้องพักแล้วล่ะค่ะนะ เขาให้คุณพักเนาะ สี่ สี่ดาบนะคะ ใต้สำรับเป็น ราชินีถือไม้เท้า คุณเป็นคนเก่งงานเนาะ งานภาระค่อนข้างเยอะทั้งเก้าไม้สิบไม้ นะ แต่เพื่อความมั่นคงของครอบครัวคุณก็เลยสามารถที่จะดำเนินได้ คุณมีการเรียนรู้ เรียนรู้งานอยู่เสมอนะคะ การเดินทางอยู่ในช่วงนี้ แล้วคุณก็เป็นคนนักสู้ด้วยสิ สู้นะคะ อันนี้ก็เป็น ไพ่ที่ค่อนข้างจะสู้งาน สู้การ <laughs> แล้วก็เดินทางบ่อย ฐานะความมั่นคงดีนะคะ มี อ่า King of Pentacles นะ คุณเป็นคนข้างที่จะมีความมั่นคงทาง อ่า ภาวะเศรษฐกิจพอสมควร มีความมั่นคงทางครอบครัวแล้วก็บ้านเรือนนะคะ ในเรื่องของการงานมีการแข่งขันสูงนะคะ แต่ในเร็วๆนี้นะคะ คุณอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเข้ามานะคะ ไอ้ที่คุณกำลังแอบมองแอบส่องอยู่นะ น่าจะมีเซอร์ไพรส์เข้ามา เป็นเรื่องที่ดีๆนะคะ เป็นเรื่อง เอ่อ ความสุขความสมหวังรางวัลชีวิตเข้ามา แต่คุณค่อนข้างจะภาระเยอะ แล้วก็ค่อนข้างจะเหนื่อย ไพ่บอกว่า พักสักนิด รีแลกซ์สักหน่อยนะคะ เยียวยาตัวเองสักนิดก็จะดีขึ้นนะคะ ตอนนี้เรามาดูรายละเอียดของ การงานการเงินโชคลาภช่วงนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับราศีพฤษภนะคะ คุณเป็นคนทำงานเก่ง นะ พราวมาก เก่งตัวพ่อตัวแม่เลยนะคะ King of Wands เอ้ย Queen of Wands แต่ก็เป็นคนดื้อนะ ดื้อแบบเงียบๆด้วยสิ <laughs> เหมือนปากจะรับปาก แต่จะทำอีกอย่างหนึ่งนะ ทำหรือไม่ทำอยู่ที่ตัวคุณนะคะ เนาะ คุณรอคอยอะไรมาค่อนข้างจะนานแล้วนะคะ ในเรื่องของการงานการเงิน รอแบบ ตื่นรู้ด้วยสินะ การงานโชคลาภการเงินนะ รอคอยมาสักพักแล้วนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ แต่แต่คุณจะเจอผู้นำทางที่ดีนะคะ คนนี้เป็นคนเก่งเนาะ The Hermit แต่เขาชอบอยู่เงียบๆ แต่เขาเป็นคนเก่งรู้หมดเลย เป็นผู้นำทางที่ดีค่ะ ลัคนาราศีกันย์เนาะ อ่า เก่งมากๆเลย คนนี้นะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็น อ่า เกื้อหนุนคุณอยู่นะคะ ตอนนี้เนาะ ทำ ตอนนี้ช่วงนี้คุณมีการตัดสินใจมีทางเลือกออก สองทางสองคนสองงานมีให้เลือกอยู่ในระหว่างการตัดสินใจ หาเหตุผลอยู่ค่ะ แต่คุณคุณก็จะมี back ดีนะ back จะช่วยคุณค่ะนะใต้สำรับเป็นสามไม้เท้าในเรื่องของการงานเลยค่ะ ในเรื่องของที่จะตัดสินใจ เป็นการขยับขยายงานมีเป้าหมายที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีการลงทุนหุ้นส่วนอะไรเกี่ยวกับการงานเข้ามาในตอนช่วงนี้นะคะ เป็นอะไรที่ขยับขยายงานแล้วก็ดี เป็นอะไรที่คุณรอคอยอยู่นะคะ น่าจะดีขึ้น แล้วคุณก็จะเลือกถูกด้วยสิ เพราะว่ามีผู้นำทางที่ดีนะคะ การงานค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ อยู่ระหว่างการเลือกเนาะ The Emperor ตกมา เจ้านายหยุด อยู่ในสายตาของเจ้านายนะ อันนี้คือคนที่ complete แล้วนะคะ ทำอำนาจอยู่ที่เขานะคะ อยู่หมดทุกอย่าง ลัคนาราศีเมษนะ อืม อาจจะเป็นหัวหน้าหน่วยงาน เป็นเจ้านายนะคะ หรือว่าเป็นคุณพ่ออะไรประมาณนี้นะคะ นะ ลัคนาราศีเมษ ที่คุณกลุ้มใจนอนไม่หลับอยู่นี่แหละนะคะ เรื่องนี้เนาะ คนนี้เขาจะช่วยคุณได้นะ The Emperor คนนี้นะคะ นะ เขาค่อนข้างจะ มีอำนาจเต็มในตัวในตัวนะคะ แล้วก็สามารถที่จะลิขิตให้คุณได้ว่าจะไปทางไหนนะ แต่คุณก็ยังหวงพื้นที่ส่วนตัวอยู่นะคะ แต่คุณเป็นคนรักตัวเองนะ แล้วก็รู้จัก รู้จักใช้ รู้จัก อยู่เป็นนะคะ เนาะ ตอนเนี้ย นั่งประมาณอยู่เฉยๆ กอดสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ให้ได้นานที่สุดนะคะ นะ แม้คุณจะมีความกลุ้มใจ มีความนอนไม่หลับ แต่คุณก็สามารถที่จะอยู่ได้นะ คนที่มีอำนาจก็คือคนนี้นะคะ Emperor เนาะ ที่จะช่วยคุณได้ หรือจะทำอะไรก็ได้ในช่วงนี้นะคะ นะ ตอนนี้คุณอยู่แบบสบายๆค่ะ การงานก็ก็มีรองรับการเงินก็โอเค ค่อนข้างจะพราวในตัวเองนะคะ โสดหล่อสวยและรวยมาก ราชินีเก้าเหรียญนะคะ นะ เรื่องการเงินเนี่ยไม่ค่อยจะมีปัญหานะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ใช้เงินเป็นด้วยนะคะ การเงินไม่มีปัญหา มี backup ดีด้วย เนี่ยสายเปย์อยู่นี่ King of Pentacles นะ แล้วคุณก็มีเป็นคนที่พราวอยู่ในตัวเอง แล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ แล้วยังมี back ดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินไม่น่าจะมีปัญหา การงานกำลังตัดสินใจที่จะขยับขยายนะคะ โดยที่มี backup ค่อนข้างจะดี ในช่วงนี้นะคะ โชคลาภมีไหม ราศีพฤษภค่ะ มีโชคลาภไหม คุณค่อนข้างจะคิดมากเนาะ นะ มีคนช่วยค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องอ่ะ กังวลมากนะ เนี่ย มีการขยับขยายเรื่องงานจริงๆนะคะ นะ สองไม้เท้าให้รอสักนิด อยู่ในช่วงระหว่างการรอคอยตั้งแต่ได้แฮงแมนมาแล้วนะ รอ คุณจะประสบชัยชนะค่ะ ผลสำเร็จอยู่ที่คุณ ประสบผลสำเร็จแน่นอน นี่ Victory Card ขึ้นนะคะ หกไม้เท้านะ อืม อ่า อาจจะชัยชนะที่รอมายาวนานก็ได้ คนนี้เขาเป็นนักรบเนาะ ออกรบแล้วได้รับชัยชนะกลับมา กว่าจะสำเร็จเนี่ย ก็ใช้เวลาระยะ นาวยาวนานพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ แต่คุณจะได้ตามที่คุณต้องการและคุณหวังไว้นะคะ ราศีพฤษภมีการเปลี่ยนแปลงทางที่ดีขึ้นนะคะ นะ หลังจาก ที่มีอะไรเข้ามา อ่า รบกวนคุณให้คุณคิดมากอยู่พอสมควรนะ แล้วคุณก็ต้องรอมาพอสมควรเลยทีเดียว ตอนนี้สำเร็จแล้วนะคะ แล้วก็ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น The Temperance Temperance ลัคนาราศีธนูนะคะ นะ อาจจะมีการเดินทางร่วมด้วยในช่วงนี้นะคะ เดินทางตั้งแต่ The Chariot มาแล้ว ตอนนี้ The Temperance ก็มายืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า อาจจะมีการเดินทางนะ ใกล้ไกลแล้วแต่คนเนาะ แล้วแต่ผู้บุคคลที่คนเป็นคนนั้น บริบทของแต่ละคนนะ การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้คุณดีขึ้นค่ะนะ ใต้สำรับ อือหือ การเงินดีมากๆ มีโชคมีลาภมาด้วยนะนี่นะ สิบเหรียญครอบครัวสนับสนุน ดีค่ะ จากการงานนะคะ การงานที่คุณรอมาสมควรนะมีได้รับประสบประสบผลสำเร็จนะคะ การเงินดีมาก มีสายเปย์ด้วย มีโชคมีลาภด้วยนะคะ ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว สมกับที่คุณรอคอยมายาวนานนะคะ อือหือ ดีมากๆ เนาะ มา เรามาดู ท่านพิฆเนศจะบอกอะไรคะ ในเรื่องของคนลัคนาราศีพฤษภนะคะ จะมีคำอวยพรจากท่านพ่อพิฆเนศว่ายังไงนะ ใบสรุปจบสวยมากนะคะ ทั้งหกไม้เท้าทั้งสิบเหรียญเนาะ นะ Be candid อะไรให้คุณพูดตรงไปตรงมานะ ทำอะไรก็ตรงไปตรงมาจะดีนะ คุณสามารถทำได้ด้วยนะคะ อ่า Steadfastness steadfastness นะ ความแน่วแน่ ความคงทนนะคะ ตรงไปตรงมา แล้วก็ความแน่วแน่ ความมั่นคง ความ ความคงทนนะ คุณอดทนมาพอสมควรแล้วแหละนะ ตรงไปตรงมานะคะ priority ตอนนี้ให้ ให้ลำดับความสำคัญก่อนนะคะ ว่าอะไรมาก่อนมาหลังนะ แล้วทุกอย่างก็จะได้ตามที่คุณคิดนะ จัดลำดับความสำคัญของปัญหานะคะ priority โอเคค่ะ ต่อไปเราจะ move ไปที่เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนลัคนาราศีพฤษภในช่วงนี้นะคะ เดือนเมษายนนะคะ เป็นภาพรวมเนาะ ไม่ได้แยกสถานะให้นะคะ ตอนนี้เป็นยังไงนะ อ๋อ ค่อนข้างจะมีคอนฟลิกต์กันบ้างนะคะ มีการเอาชนะคะคานกันนะคะ อาจจะมีปากมีเสียงบ้าง ทัศนคติไม่ค่อยจะตรงกันสักเท่าไหร่นะ กับคู่นะ คุณอยากเป็นโสด คุณอยากอยู่คนเดียวประมาณนี้นะคะ ราชินีเก้าเหรียญขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะ คุณอยู่คนเดียวได้นะ เนาะ คิดถึงเรื่องงานมากกว่าเรื่องความรักนะคะ อยากขยับขยาย อยากมีการพัฒนา อาจจะเป็นเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ในกรณีที่เป็นคนโสดนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่มีคู่แล้วเนี่ย จะคิดถึงเรื่องการงานมากกว่านะคะ นะ เนี่ย คุณมีความอิสระทางความคิด อยากมี อยากเป็นอิสระนะ นะ เอ่อ อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ The Fool The Fool มานะ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่ชอบอิสระพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้นะคะ คู่ของคุณค่อนข้างจะ <laughs> เครียดพอสมควรเลยนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจจะนอนไม่หลับเลยก็ได้นะคะ ก็จะได้รับความเป็นธรรมอะค่ะ มีความชัดเจน มีความ balance เกิดขึ้นในคู่ของคุณนะคะ ถ้าเป็นคู่ที่เป็นยังไม่มี commitment อะไรกันเนี่ย ก็จะมี อะไรที่จะมาพูดมาคุยในเรื่องของข้อตกลงนะคะ มีความชัดเจนขึ้นในคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แต่คนมีคู่นะคะ ก็จะมีอะไรที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ ถ้าเป็นคนที่มีประเด็น อยากจะมีอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องทางการกฎหมายเนี่ย คุณก็สามารถจะจะทำได้นะ จะมีได้รับความยุติธรรม ความยุติธรรมเสิร์ฟถึงที่ แล้วแต่บุคคลไปนะคะ แล้วแต่ว่าสถานะของคุณในแต่ละคนตอนนี้เป็นยังไงนะคะ อ่า อันนี้ก็แบกงานพอสมควรเลยทีเดียว เรื่องของคู่คุณนะคะ ธาตุไฟไม่สิงธนูนะคะ The Hermit มา ชอบ เขาชอบที่จะอยู่คนเดียวเงียบๆ เขาเป็นคนเก่งคนฉลาด ครูบาอาจารย์ได้เลยนะคะ สำหรับคู่ของคุณเนี่ยนะ เก่งมากนะ เป็นแบ็คให้คุณได้นะคะ แต่ช่วงนี้เขาค่อนค่อนค่อนข้างจะเครียดนะ นะ พยายามที่จะซอฟต์ๆลงในเรื่องของการเอาชนะค้าขานกันก็แล้วกันนะคะ ในเรื่องของคนมีคู่นะคะ คนที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน น่าจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นนะคะ สำหรับคนโสดช่วงนี้รักอิสระค่อนข้างมากนะคะ มาดูไพ่ ข้อสรุปแล้วก็ให้คำแนะนำเลยนะคะว่า ลัคนาราศีพฤษภในช่วงนี้เป็นยังไงนะ เก้าไม้เท้านะ ค่อนข้างจะมี ปราการรอคอยกันอยู่ค่ะ ปิดกั้นอะไรกันหรือเปล่าคะนะธาตุไฟไม่สิงธนูนะคะ แฮงแมนมีการรอคอย รอคอยแบบตื่นรู้ด้วยนะ รู้ว่าอะไรเป็นอะไร แต่ก็ยังรออยู่นะคะ นะ จะได้รับอะไรหรือว่าจับปั้วแตกอะไรมา หรือว่ามีรายการถล่มกันมาก่อนหน้านี้นะคะสำหรับคนที่มีประเด็นนะคะ น่าจะได้รับข่าวอะไรเร็วๆนี้นะคะ เป็นกระทันหันนะ King of Cups จริงด้วยนะ ถ้าคนที่ยังไม่ไม่มีมีประเด็นหรือว่าเป็นคนโสดเนี่ย น่าจะมีคนนำความรู้สึกดีๆมาให้คุณเร็วๆนี้นะคะ King of Cups คุณผู้ชายคนนี้อ่อนโยน friendly นะคะนะ ค่อนข้างจะเป็นคนน่ารักนิสัยดีนะคะ พูดจาอ่อนโยนน่าพูดจาอ่อนหวานน่ารักทีเดียวนะคะ ที่จะเข้ามาในช่วงนี้แบบกระทันหันเลยทีเดียว ตามที่คุณรอคอยนั่นแหละนะคะ แต่คุณถ้าคุณเลิกปิดกั้นอาจจะมาเร็วกว่านี้นะ ตอนนี้คุณปิดกั้นใครอยู่ อ่ะ เรามาดูค่ะว่านางฟ้าจะให้คำแนะนำอะไร สรุปแล้วคุณก็ยังยังไม่อะไรกับเรื่องของความรักมากมากเท่ากับการงานเนาะของคนลัคนาราศีพฤษภนะคะ รู้สึกว่าเรื่องของการงานนะจะมาที่หนึ่งนะ มาก่อน นางฟ้าบอกอะไรคะในช่วงนี้ Listen to your intuition ให้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองนะคะนะ คนราศีพฤษภช่วงนี้เนี่ยแล้วก็เกิดความไว้วางใจ ถ้ามีความไว้วางใจ วางใจในเรื่องที่คุณจะทำในคุณจะเป็น วางใจในคู่ วางใจในการที่จะพูดคุยกันอย่างมีสตินะคะ แล้วก็ใช้ความรู้ภายในความ intuition ของตัวเองเนี่ยมาเป็นเครื่องนำทางนะว่าคุณจะได้ไปต่อนะคะ ไม่ต้องหยุดอะไรทั้งสิ้นนะคะ ไปได้เรื่อยๆเนาะมาดูนางฟ้ากระซิบรักค่ะว่าจะแนะนำอะไรคุณอีกนะคะ ราศีพฤษภช่วงนี้ จะคิดค่อนข้างจะคิดในเรื่องของการงานมากมากกว่านะคะ มากกว่าเรื่องความรักเนาะ การงานการเงิน การเงินเนี่ยโอเคเลยนะ เอาตัวนี้อยากออกค่ะ Love and Endless รักนิรันดร์ค่ะ ถึงจะอยู่เงียบๆแต่ฉันก็รักเธอนะ <laughs> อ่า Love Endless เลยรักนิรันดร์ก็นิรันดร์ค่ะ Physical touch นะ สัมผัสร่างกาย สัมผัสกันบ้าง บอกให้กันรู้ บอกรักด้วยการสัมผัสด้วยด้วยนะคะอ่ะ Have faith ให้มีศรัทธาในเรื่องของความรัก สามารถจะไปต่อได้นะคะมาดู Romance Angel นะคะว่าจะบอกอะไรคุณไหมนะ Romance Angel ค่ะ นะ เคมี Chemistry ค่ะ เคมีคุณเข้ากันมากนะ กับคู่นะ ไม่ค่อยพูด แต่ก็มีความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ขึ้นมาเหมือนกันเลยนะคะ นางฟ้าสองนางฟ้าเนี่ย คำว่า trust เนี่ย ให้ไว้วางใจซึ่งกันและกันเนี่ยนะคะ กับคู่เนาะ ไปกันได้ค่ะ make the effort นะ อาจจะต้องใช้ความพยายาม พยายามเลยเหรอ ไม่ต้องก็ได้มั้งเนาะ Great love is uh, talking the step you guide to take นะ ให้ใช้ความพยายามที่จะพูดคุยนะ ในเรื่องที่ดีๆต่อกันนะ เพราะว่าคู่คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่เงียบๆนะคะ แล้วคุณก็ ไปสนใจในเรื่องของการ การงานนะซะมากกว่านะ แล้วช่วงนี้คุณก็มีการเดินทางเข้ามาอีกนะคะ ในเรื่องของการงาน แล้วงานคุณค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วคุณก็เป็นราชินีไม้เนี่ยนะ ใต้สำรับคุณเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ชอบในเรื่องของการทำงานมาก งานตัวพ่อตัวแม่นะ แล้วก็เป็นคนพราวในเรื่องของการงาน มั่นใจในตัวเอง ความสามารถสูงส่งในเรื่องของการงาน ก็เลยค่อนข้างจะความรักเนี่ยก็เลยมีเรื่องพวกนี้เข้ามา แต่คุณก็มีความไว้วางใจซึ่งกันและกันในคู่นะ ไปได้สวยค่ะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ขอให้โชคดีนะคะสำหรับราศีพฤษภนะ แล้วเรามาเจอกันใน คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ